ทำไมตัวละครตลกตัวนี้ที่ทำอะไรก็ดูไม่ค่อยฉลาด แต่กลับกลายมาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดังไปทั่วโลกได้ เบื้องหลังสำคัญก็คือโรแวน แอตกินสันนักแสดงชาวอังกฤษผู้รับบทตัวละครหลักในซีรีส์ดังอย่าง Mr.Bean คนนี้นี่แหละครับ เขามีดีกรีที่ไม่ธรรมดาเลย จบการศึกษาในระดับปริญญาโทสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอย่างออกซฟอร์ด มีข้อมูลว่าเขามี IQ สูงถึง 178 ซึ่งอยู่ในระดับที่พอๆกันกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังระดับโลกเลย โรแวนเนี่ยได้เริ่มพัฒนาตัวละคร Mr.Bean มาจากการที่เขาลองทำหน้าแปลกๆ ต่อหน้ากระจก และได้พบเข้ากับตัวละครที่ดูน่าสิ้นหวัง แต่ก็น่าเอ็นดูในเวลาเดียวกัน แนวคิดสำคัญในการสร้างตัวละคร Mr.Bean นี่คือการสร้างตัวละครที่เป็นเหมือนเด็กในร่างผู้ใหญ่ที่ต้องแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันด้วยวิธีที่แปลกประหลาดแหวกมนุษย์มนา และก็มักจะสร้างความวายป่วงเนี่ยตามมาเสมอ แต่ด้วยการที่ตัวละครเนี่ยแทบจะไม่มีบทพูดเลยทำให้ซีรีส์ Mr.Bean นี้สามารถทำลายกำแพงทุกภาษา และเข้าถึงผู้ชมได้ทั่วโลก จนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นที่รู้จักและน่าจดจำมากที่สุด